สวัสดีด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นคลิป Case ทรี Recovery ครับ แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของระบบ เอ ซี แอล นะครับ หรือ Auto เอ่อ Carrier Landing ของ เอส แปด ไปด้วยนะครับ เพราะว่าใช้คู่กันนะครับ เอาล่ะ เราจะเริ่มจากตัว เอ ซี แอล ก่อนนะครับ เพราะว่า เอ ซี แอล เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ใน เอ สิบแปด นะครับ มันมีใน เอ สิบสี่ ด้วย แต่ว่าขั้นตอนการใช้เนี่ยจะแตกต่างกัน แต่ในคลิปนี้คือจะเป็นขั้นตอนการใช้ของ เอ สิบแปด นะครับ เอ ซี แอล ก็คือ Auto Carrier Landing นะครับ มันมีติดตั้งในเครื่องบินนาวีของอเมริกานะทุกลำนะเท่าที่ผมทราบมา อี ทู ก็มีนะครับ ซี ทู ก็มีนะครับ โอเค พอผมบอกงี้ปุ๊บ ทุกคนจะคิดว่า เอ้ย อย่างนี้ตอน Case วัน Recovery หรือว่าปกติเราก็สามารถใช้ เอ ซี แอล ลงก็ได้นะครับ คำตอบคือไม่ได้นะครับ เพราะว่าการทำงานของไอ้ระบบตัวนี้เนี่ยนะครับ มันต้องอาศัยคลื่นสัญญาณพิเศษนะครับ ซึ่งต้องยิงมาจากเรือ ใน DCS มีนะครับ ถ้าคลื่นตัวนี้ไม่ยิงมานะครับ ไม่ทำงาน อ่า ตัวเครื่องบินจับไม่ได้ เอ ซี แอล จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ ลักษณะการทำงานของมันก็จะคล้ายกับ อ่า การ landing โดยใช้ ไอ แอล เอส นะครับ auto จับ ไอ แอล เอส แล้วให้มันลงอัตโนมัติ ก็แบบนั้นเลยนะครับ แต่มันต่างกันตรงแค่นิดเดียวคือไอเรือนะครับ เรือมันขยับนะครับ เรือมันเคลื่อนที่ แต่ว่าไอที่เราลงสนามบินเนี่ย สนามบินมันอยู่เฉยๆนะ มันก็จะพอมองเห็นภาพแล้วว่าระบบตัวเนี้ยมันปรับเครื่องบินเนี่ยให้มันตามเรือได้นะครับ เอาล่ะ คราวนี้มาเริ่มที่ Case ทรี Recovery นะครับ Case ทรี Recovery นะครับ หลักๆเลยคือใช้ในตอนกลางคืนนะครับ แต่ในตอนกลางวันเนี่ยก็สามารถใช้ได้ ถ้าใช้ตอนกลางวันนะครับ จะต้องมีเงื่อนไขคือ หนึ่งนะครับ เมฆจะต้องอยู่ไม่ต่ำกว่า อ่า หนึ่งพัน ฟีตนะ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งพัน ฟีตเมื่อไหร่จะเข้าสู่ Case ทรี เลยนะครับ แต่ถ้าสูงกว่า หนึ่งพัน ฟีตขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น Case ทู หรือ Case วัน ก็ว่าไป และระยะมองเห็นต้อง ห้า นาทีเข้าไปนะครับ อ่า เอาพูดง่ายๆสรุปเลยคร่าวๆนะครับ คือ Case ทรี ใช้ตอนคืนนะครับ และสภาพอากาศปิดนะครับ สภาพอากาศปิดไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนนะครับ ใช้ Case ทรี หมดนะครับ ในส่วนของ Case ทู นั้นเอาไว้ว่ากันในคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่า Case ทู จะเป็นการนำเอา Case หนึ่งกับ Case สอง มารวมกันนะครับ แต่ก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ เอาล่ะ อันนี้ตัวกราฟนะครับ ตัวกราฟเนี่ย อ่า pattern นะครับ การทำงานของ Case ทรี เนี่ย จะเริ่มที่ ยี่สิบ nautical mile ห่างจากเรือนะครับ โดยที่ อ่า เมื่อคุณบินเข้าหาเรือ คุณคอวิวหาเรือเนี่ย แจ้ง inbound นะครับ เรือจะทำการแจ้ง radius นะครับ มาที่ตัวเครื่องบินเราว่าให้เราทำการ pattern hold เนี่ย ที่ radius เท่าไหร่จากเรือนะครับ ความสูงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสูงกว่า หกพัน feet ขึ้นไปนะครับ ใน DCS เนี่ยมันไม่ได้ บทสนทนาสคริปต์เนี่ยมันไม่ได้กำหนดความสูงมาให้นะครับ นั้นส่วนใหญ่ก็จะ หกพัน แปดพัน นะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวที่ pattern hold เนี่ยเราจะ hold ไว้ที่ ยี่สิบ อ่า nautical mile ห่างจากเรือนะครับโดยประมาณนะ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าต่ำกว่า ยี่สิบ nautical mile ขึ้นมาเนี่ยจะเป็น ขั้นตอนการลงจอดแล้วนะครับ หลักๆอ่ะอ่า เอ ไอ เนี่ยมันจะให้เรา pattern hold อยู่ที่ท้ายเรือนะครับ เสมอนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาก็ไม่รู้ของมันแหละนะครับ โอเค บทสนทนาเนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ หลักๆก็อ่ะ inbound นะครับ inbound เสร็จก็จะเป็น อ่า ถ้าคุณอยู่ที่ ยี่สิบ nautical mile แล้วครับ การ pattern hold ใช่ไหมตามที่มันบอกก็ establish นะครับ ก็วนไป แต่ทีเนี้ย เอ ไอ DCS เนี่ยมันไม่มีการจัดลำดับ อ่า เครื่องที่ลงจอดหมายความว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยมีเครื่องจะเป็นผู้เล่นหรือ เอ ไอ ก็ตามเนี่ยบิน มาแล้วมันจะลงจอดนะครับ มันไม่ได้จัดลำดับให้นะ ใครกด คำสั่งอ่า commencing นะครับ ก็คือเข้าสู่ขั้นตอนลงจอดอ่ะมันก็จะเข้าไปเลยนะครับ มันจะเป็นสคริปต์ pattern วันเลยนะครับ ไม่มีการแบบ เฮ้ย ยังไม่ให้ ยังไม่อนุญาตอะไร ไม่มีนะ ดังนั้นตรงนี้ผมจะแนะนำว่าให้กด อ่าแผนที่นะครับ ดูนะครับ ว่ามีใครเปล่าวะ หรือว่าดูแสงไฟก็ได้ว่ามีใครเปล่าวะ อะไรอย่างนี้นะครับ เครื่องเวลามันลงจอดบนเรือมันจะห่างกันแค่นาทีสองนาทีแป๊บเดียวมันก็ลงแล้วนะครับ มันจะต่อแถวกันลงแบบค่อนข้างจะเร็วนะครับ โอเค เมื่อคุณ commencing นะครับ ที่ ยี่สิบ nautical mile ลงมาใช่ไหมจนถึง สิบ nautical mile เนี่ย ตรงนี้นะครับ เรื่องความเร็วเนี่ย อ่า บางทีตัวสคริปต์เนี่ย มันจะสั่งให้เครื่องบินเราบินที่ความเร็ว สามร้อยห้าสิบ น็อตหรือ สี่ร้อย น็อตซึ่งมันจะเร็วเวอร์นะครับ อ่า ผมจะแนะนำว่าให้อยู่ที่ สามร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ อ่า น็อตก็พอ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ผู้เล่นนะครับ อย่างเราอะหรือหลายท่านเนี่ย ไม่ได้ อ่า มีปุ่มปุ่มกดคีย์ลัด หรือว่าชำนาญมากขนาดนั้นนะครับ ถ้ามีปุ่มกดคีย์ลัดแบบผมเนี่ยที่มีจอยข้างนอกเนี่ย มันทำได้เร็วนะมันกดปุ๊บปุ๊บเสร็จซิ่งเสร็จเร็วว่ะนะครับ แต่บางท่านไม่มีนะครับ ไม่มีการมองไม่มีการอะไรเห็น ต้องกดผ่านคีย์บอร์ดแล้วบางทีกดไม่ติดนะครับ นั้นถ้าเครื่องบินบินเร็ว มันจะเร็วเกินไปแล้วมันจะคุมไม่ทันนะครับ โอเค ก็จะประมาณสองร้อยสิบน็อตก็ได้นะครับ หลักๆคุณจะบินความสูงเท่าไหร่อะไรก็แล้วแต่ละครับ ลด เพดานบินนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงที่ความสูง อ่า หนึ่งพันสองร้อย feet จากระดับทะเล บางที่อาจจะบอกว่า หนึ่งพันสามร้อย feet นะ แต่มันก็ประมาณแน่วนๆกันนะครับ ที่ สิบ nautical mile นะครับ แล้วจาก สิบ nautical mile ถึง หก nautical mile เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ให้ เริ่มทำการ อ่า landing check นะครับ กาง hook กางเกียร์นะให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ถ้าคุณไปดู pattern ที่อื่นเขาจะบอกว่า เอ้ย หก nautical mile ค่อยกาง hook กางเกียร์ หรือว่า เจ็ด nautical mile เงี้ย ใช่ครับ ผมก็จะบอกแบบเดิมคือ แม่งไม่ทันนะครับ พูดเลยไม่ทันไม่ทันเว้ย อ่ะ งั้น สิบ nautical mile คุณกางไปเถอะนะครับ เอาที่เราสบายใจแล้วทำได้ทันก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ถัดมาจนถึง หก nautical mile ตรงนี้จะสำคัญนะครับ เพราะว่า พอคุณเข้าหก nautical mile ห่างจากเรือเนี่ยนะครับ เรือจะทำการยิงคลื่น ACLS มานะครับ แล้วมันก็จะบอกนะว่า ACLS อ่า lock on หรือไม่ lock on นะครับ ถ้ามัน lock on เครื่องจับได้อุปกรณ์เราแจ้งว่าจับได้ track receive ได้ คุณก็จะสามารถกด Auto Carrier Landing ได้นะครับ มันก็จะทำการ Auto Land ให้นะครับ คุณก็บินไปเรื่อยๆนะครับ ที่เหลือขั้นตอนก็ปกติแล้วนะครับ โอเค ก่อนที่ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ คือเรื่องบท script radio จากเรือนะครับ มันจะไล่ไปเลยนะครับ inbound establish commencing นะครับ อ่ะ check in ก็คือเริ่มไล่ลดระดับลงมานะครับ จากนั้นนะครับก่อนสัก สิบสอง nautical mile ก็ได้หรือ สิบห้า nautical mile ก็ได้ คุณก็ call platform นะครับ อ่า สู่ tower อะไรก็แล้วแต่จะเป็นสคริปต์ช่วงถัดไปนะครับ แล้วก็คุณก็เตรียมเครื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง อ่า สามสิบสี่ไมล์นะครับ หรือประมาณหนึ่ง nautical mile จากเรือเนี่ย ก็ call the ball นะครับ ก็แค่นั้นจบนะครับ งั้นถ้าสคริปต์ไม่ตรงเนี่ยนะครับ อ่า คุณไม่ได้กดสคริปต์ไม่ได้กด radio นะครับ ACLS ไม่ยิงออกมานะครับ เอส แปด จับไม่ได้ก็จะไม่สามารถ Auto Carrier Landing ได้นะครับ โอเค มาที่เครื่องเราเรียบร้อยนะครับ ขั้นแรกนะครับที่เราทำคือ Set TACAN นะครับ เพราะเราต้องใช้ว่าเรืออยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ระยะห่างจากเรือ ไอ แอล เอส นะครับ ต้องเซตนะ เพราะไม่งั้นเราไม่รู้ว่าเรือ อ่า เราตรงกับ glide slope ไหมนะครับ แล้วก็ Data Link นะครับ เราก็ต้องเซตด้วยเพราะว่า ACLS เนี่ยทำงานผ่านคลื่นของ Data Link นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้หรือจำไม่ได้นะครับ shift ขวา K ขึ้นมานะครับ ก็จะมีบอก นั้นตอนนี้ผมจะเซตก่อนนะครับ โอเค เซตเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า เรดาร์ altimeter นะ ปรับเป็นเรดาร์นะครับ แล้วก็จอเนี่ย เอ็ม เอฟ ดี นะครับ เอาสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ให้ปรับไปที่ เอช เอส ไอ นะครับ เราก็เลือก TACAN และ ไอ แอล เอส นะครับ จากนั้น อ่ะ ผม pause ก่อน ด้านล่างซ้ายคุณเห็นว่ามีเขียนว่า เอ ซี แอล นะครับ ใช่ครับ มันคือระบบ Auto Carrier อ่า System นี่แหละนะครับ ระบบลงจอดอัตโนมัติ ซึ่งมันจะเป็นตัวบอกว่าให้เราเนี่ยบินที่ความเร็วเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่นะครับ เป็นการแจ้งข้อมูลกลับมาพร้อมกับทิศทาง อ่า โดยประมาณนะของเรือนะครับ อ่า unpause กดปุ๊บ แอะ มันจะเป็น radiant อย่างนี้ขึ้นมานะครับ มันจะชี้บอกนะครับว่าเรืออยู่ทางไหนนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ อ่า คุยอะไรกับมันหรือไม่ได้ talking อะไรกับมันนะครับ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะมี อ่า ซี เอ็ม ดี เอ เอส นะครับ ก็คือความเร็วนะครับ ซี เอ็ม ดี altitude นะครับ ก็คือความสูงนะครับ เอาง่ายๆเลย อ่ะ unpause จอซ้าย อ่ะ จอขวา ผมก็จะเปิด เอส เอส ไอ คู่ จากนั้น ทำการ อ่า call วิทยุนะครับ หาเรือ
Marshall three zero one, March Mops three two four four three zero, Angels eight point five, State seven point six,
Three zero one, Rough Rider Marshall Case three Recovery C D one approach. Expect final bearing one zero seven. Altimeter is two nine point nine three three zero one. Marshall Mothers two eight seven radio two three D M E Angels eight. Expected approach time is three five.
Three zero one. Marshall on the two eight seven twenty-three D M E Angels eight. Expected approach time is three five.
โอเค จากบทสนทนาเมื่อกี้มันก็จะบอกว่าให้เรา hold pattern อยู่ที่เอ่อสองแปดเจ็ดนะครับ จากเรือ มันก็จะ แถวๆที่ผมอยู่นี่แหละ แต่ไปทางซ้ายหน่อยหนึ่งนะครับ ที่ระยะ ยี่สิบ นาทีเข้ามาก่อน ตอนนี้ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ผมจะ call เลยก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราบินวนแล้วเผื่อไปชนนะครับ ก็เป็น establish
Three zero one. Established Angels six point five. State seven point five.
Three zero one, Roger state seven point four.
โอเค คุณจะเห็นว่าที่ H U D เนี่ยนะครับ มีคำว่า Data ขึ้นมานะครับ เรือทำการส่ง Data มาให้นะครับ มันก็แจ้งว่าให้คุณบินอยู่ที่สามร้อยนะครับ สามร้อย น็อต โฮในจุดอยู่ที่ แปดพัน feet นะครับ อ่ะ คุณก็ทำตามไป เอาล่ะ สมมุติว่าอันนี้ผม pattern hold ไปแล้วนะครับ แล้วก็ เอฟ สิบ นะครับ คุณจะเห็นว่ามีเครื่องบินสองลำนะครับ ไปเป็น เอ ไอ นะ ก็ผมจะข้าม ข้ามไปเลยกันจะได้เร็วขึ้นนะครับ อ่ะ เปิดวิดีโอขึ้นมานะครับ แล้ว call commencing นะครับ
Three zero one. Commencing, state seven point two. Altimeter two nine point nine three.
Three zero one, radar contact, two six miles. Expect final bearing one zero seven.
Three zero one.
โอเค คุณเห็นว่ามันส่ง Data ใหม่ให้ลดความเร็วที่เอ่อสองร้อยห้าสิบ น็อตนะครับ แล้วก็จะมีรูปสามเหลี่ยมนะครับ ที่บอกว่าเรือเนี่ยอยู่ทางไหนนะครับ มาให้เรียบร้อย เห็นปะว่าประมาณไหนนะครับ ว่ามันจะตรงกับแนวนะคร่าวๆนะครับ แต่ผมว่าดูผ่านทาง เอช เอส ไอ นะครับ ทางขวาเนี่ยที่เราเปิดเนี่ย มันดูง่ายกว่านะครับ จอซ้ายเอาไว้ดูความสูงนะครับ แล้วก็เอาไว้ดูว่าอ่าความเร็ว require เท่าไหร่นะครับ อ่ะ อันนี้ผมจะลดระดับไปแล้วก็ลดความเร็วลง โอเค อ่ะ A C L อัปเดตครับ ให้เราเลี้ยวไปทาง หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็จะตรงกับแนวที่มันแนะนำให้ รักษาความสูงไว้ที่ ห้าพัน feet นะ ความเร็ว สองร้อยห้าสิบ น็อต ตามที่มัน require มา งั้นการบินตอนนี้คือการบินตาม instrument นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะ ไม่ได้ดูสายตาข้างนอกนะครับ เพราะมันมองที่อะไรไม่เห็นเลย โอเค สิบเจ็ด nautical mile ผมจะ check in
Three zero one. Checking in. eighteen miles.
Three zero one. Approach. Final bearing one zero seven.
แล้วก็ผมทำการลดระดับลงนะครับ
Three zero one.
Speed brake ก็ call platform
Three zero one. Platform.
Three zero one. Roger.
อ่ะเราจะแจ้งว่าให้เราลดระดับไปที่ พันสองร้อย นะครับ พันสองร้อย feet ความเร็วสองร้อยสิบน็อตเหมือนเดิม โอเค จากตรงนี้นะครับ ผมจะทำการ landing check นะครับ hook down นะครับ ลด speed ลง flap down แล้วก็ gear down อ่ะ ที่ผมให้ทำสิบที่สิบ nautical mile เพราะว่าเราต้องมา trim on speed นะครับ แล้วบางทีเรางึกงักมันไม่ทันนะครับ แต่พยายามรักษาความสูงไว้ที่ประมาณ พันสอง พันสามร้อย นะครับ
Three zero one. Final radar contact. Eight miles.
Three zero one.
โอเค อ่ะ พอ เอ โอ เอ เราได้นะครับ ก็ เอ ที ซี นะครับ Auto Throttle ไปนะครับ จะได้ไม่ต้องแตะ Throttle แล้ว อ่า นี่ปล่อย ตรงนี้ผมก็ปล่อยคันเร่งแล้ว แล้วก็คุม stick ด้วยมือนะครับ
Three zero one, A C L S lock on, six miles, Say Needles.
Three zero one, up and on.
โอเค ผม pause คุณเห็นว่ามันบอกว่า ACLS lock on นะครับ ต้องหมายความว่าคลื่นของตัวระบบอ่า auto landing เนี่ย มันยิงมาแล้วนะครับ จะรู้ได้ไงว่ามัน receive ไม่ receive นะ มองทางซ้ายนะครับ ที่จอ เอ ซี แอล คุณจะเห็นเขียนว่า เอ ซี แอล ready นะครับ จากตรงนี้คุณสามารถกด auto carrier landing ได้เลย โดยที่อ่าจะกดผ่าน auto pilot นะครับ แล้วก็โหมด ห้า นะครับ คือตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็น ซี พี แอล นะ พอกดปุ๊บ อ่า ที่ HUD แล้วก็ที่ตัวข้างล่างเนี้ยจะขึ้นว่า อ่า ซี เอ็ม ดี นะครับ in command ก็คือเรือมาควบคุมเรือ เราก็ปล่อย stick ได้เลย โดยที่ก่อนที่คุณกด เอ ซี แอล ได้เนี่ยหนึ่งนะครับ คุณจะต้องบินให้ตรงกับแนว ไอ แอล เอส แบบนี้นะครับ ถ้าคุณไม่บินอยู่ในแนว ไอ แอล เอส หรือไม่ตรง glide slope มากพอเนี่ย เอ ซี แอล จะไม่ติดนะครับ จะกดไม่ได้ แล้วมันจะ error นะครับ ก็คือมันจะงง มันจะงงเป็นยังไง เครื่องมันจะเป๋ไปเป๋มา แล้วก็ อ่า อาจจะตกไปก็ได้ครับ ประมาณว่ามันพยายามหาว่าแนวอยู่ไหนว่าอะไรประมาณนี้นะ ข้อมูลมาไม่ครบ มันก็ตกไปนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าคุณจะกด อ่า Auto Pilot Auto Carrier Landing แล้วนะครับ ก็ต้องคอยเช็คนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เอ ซี แอล ทำงานไม่ อ่า ทำงานพลาดนะครับ คือมันไม่สามารถลดระดับลงได้หรือ Error ขึ้นมา คุณจะต้องทำการยกเลิก Auto Pilot และทำใหม่นะครับ โดยที่เวลาคุณจะกด อ่า เอ ซี แอล หรือก่อนกด เอ ซี แอล เนี่ย คุณจะต้องบินให้อยู่ต่ำกว่าแนว ไอ แอล เอส นะครับ แนว อ่า ความสูงนะ เพราะถ้าอยู่สูงกว่าเนี่ย เครื่องมันจะไม่ลดระดับให้ ต้องอยู่ต่ำกว่า พอเครื่องมัน intercept glide slope เรียบร้อยนะครับ เครื่องมันก็จะลดระดับให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดู
Three zero one, concur, fly mode two.
Auto Pilot โหมด ห้า นะครับ ปล่อยปุ๊บ จะเห็นว่า ซี พี แอล ดี นะครับ แล้ว พี อาร์ นะครับ ด้านล่างก็ อ่า ซี เอ็น ที นะ E Control E Command เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็คือปล่อยจอยครับ ทุกอย่างนั่งดูเครื่องมาลงอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไร โอเค มาละแนว glide slope ปุ๊บ อ่ะ โอเค อันนี้ทำงานถูกต้องนะครับ ถ้าทำงานไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือแนว glide slope แม่งบินผ่านไปเลยนะครับ แล้วเครื่องจะไม่ลดระดับแบบนี้ ถ้าลดระดับแบบนี้คือ อ่ะ เอ ซี แอล ทำงานถูกต้องนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกคือดูการทำงานของอุปกรณ์นะครับ แค่นั้นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงหนึ่ง nautical mile ก็ call the ball แล้วก่อนถึงเรือ สิบ วินะครับ ให้เตรียมจับจอยและคันเร่งไว้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรพลาดเราจะได้บินวนใหม่ได้นะครับ
Three zero one, on bypass. On course, three quarters of a mile, call the ball.
Three zero one, on ball, six point two.
Roger ball, twenty-six knots down the angle. You're on glide slope. You're on center line. You're on glide slope.
ten second อ่าจับจอย แต่ว่าเราขยับนะครับ แล้ว New Power วาย ทรี โอเคผ่อนคันเร่งลง โอเคครับ ก็จบไปกับ เค ซี Recovery นะครับ แล้วก็ เอ ซี แอล นะครับงั้นผมก็จะสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ เอ ซี แอล เนี่ย คุณจะเป็นจะต้องเปิดคลื่น Data Link นะครับ ถ้าไม่เปิดเนี่ย เอ ซี แอล จะไม่ทำงานนะครับ จะใช้งานไม่ได้ ต้องเช็คด้วยนะว่าคลื่นตรงไหมนะครับ แล้วเวลาใช้งานเนี่ย คุณจะต้องบินให้ตรงกับแนว glide slope ก็คือ ไอ แอล เอส นะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ ก็ใช้ไม่ได้อีกนะครับ ในขณะเดียวกันบทสนทนานะครับ ก็คุยกับเรือนะครับ ถ้าบทสนทนาไม่ถูกต้องนะครับ เอ ซี แอล เอส ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เอ ซี แอล เอส จะยิงคลื่นมาที่ระยะหก nautical mile เสมอนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ แม้ว่าคุณจะใช้ auto เอ่อ landing แล้วก็ตาม แต่ก็ใช่ว่าทุกครั้งมันจะลงสำเร็จนะครับ มันจะมีบางครั้งที่ระบบอาจจะเล็งพลาดหรืออะไรแล้วแต่ที่มากระทำนะครับ มันก็จะมีความ error ได้นะครับ ดังนั้นก่อนถึงเรือนะก็เหมือนเดิมจับ stick แล้วก็พอล้อแตะปืนปุ๊บก็เล็งคันเร่งเลย ส่วน Quest ทรี นะครับ สรุปก็คือใช้ในตอนกลางคืนและสภาพอากาศปิดนะครับ สภาพกิจอ่าสภาพอากาศปิดก็คือเป็นตอนกลางวันเนาะวันที่ปิดของมันที่นี้คืออ่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ฟีต แล้วก็ระยะการมองเห็นต่ำกว่า ห้า nautical mile นะครับโอเควันนี้นะครับ งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับไว้เจอคลิปนะครับ